ซื้อถังมาวางแท่ง ซื้อ มาวางฐานนี่ สร้างเมื่อพ.ศ.อะไรเธอสร้างมาพ.ศ. 60 62 63 64 2-3 ปีแล้ว สร้าง 2-3 ปีแล้ว 3 ปีแล้ว สร้าง 3 ปีเลย กลับบ้าน อย่างสวยงาม ค่ำแล้วค่ำแล้ว ค่ำแล้ว แล้วก็จะเอาไฟต่ำ แต่รถถอยเหยียบแล้ว เหยียบคักๆแล้วก็ยังอยากขึ้น ขึ้นมาเด้อลูกหลาเด้อ ขึ้นมาเด้อ เดี๋ยวสิแม่จะเอา น้ำมาหด อย่า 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 อย่าตาย มันบ่แม่นการดีเด้ การตาย มันบ่แม่นการดี การตาย มันบ่แม่นการพักผ่อนชั่วคราวเลย นั่น เอากินน้ำลงไปนี่แหละ กินเลย นั่น โอ้ย ขนาดรถเหยียบรถนี่ก็ยังอยากเป็นอยู่ เป็นเด้อล่ะ น้ำเหลืออยู่คุนี่ เอากิน กินโลด โอน ไป โอน กองดินกับเบิดไปเนี่ยแหละ นั่น เอ้ย เอาให้มันสวยๆงามๆ ออกมาสองใบสามใบจุกันขึ้น ขี้หมูนี่ก็กวาดไปพุ่น ใส่ อย่าให้มันน้อยหน้าต่ำใจ พากันเกิดขึ้นมาพากันงามเขียวชะอุ่มชุ่มชื่นตัว นั่นแหล้ว ใส่แม่อินโด นี่บ่แม่อินโด เป็นเด้ออายลูกๆเด้ถ้าเจ้าบ่เป็น เจ้าอายลูกอายเต้าเจ้าเด้ ทุเรียนนอนแล้ว ถึงเวลานอนแล้วมานอนตะเวนแท้เนาะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว นั่นแหละ ค่ำแล้ว ปน ปน ไปพุ่น มุ้งให้ ปน ใบใหม่ค่ะแก เป็นจังได ใบใหม่ค่ะแกใหม่ก็ต้องเกิดใหม่ มันก็ไปตายได้อยากอายคน ตายว่าไรเด้